สวัสดีทุกๆคนวันนี้เช้ามาเนาะ ก่อนจะ ทำงานก็ เราจะมาเก็บไอ้นี่กันเนี่ย เก๊กฮวยนะปลูกไว้หน้าบ้านนะคะเนี่ย ต้นเก๊กฮวยดอกมันเดี๋ยวเราจะเก็บแล้วเราก็ไว้ตากแห้งเดี๋ยวเวลางานกฐินหรืองานบุญอะไรเงี้ย เราก็ เอาไปต้มเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวมาตัดกัน เห็นไหมคะเนี่ย ดอกสวยมากค่ะ ปลูกไว้ก็มีประโยชน์นะคะหน้าบ้านค่ะ เราเก็บไว้เนี่ยได้เลยเนี่ยต้นหนึ่งเราก็ได้ หม้อใหญ่เลยแหละ ดอกสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะดอกสวยมากเลยค่ะ อาจจะมีเสียงแบบบอสติวติดถนนมีเสียง ลงเสียงรถ บรรยากาศดีนะคะหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะ ริมรั้วนะคะปลูกโอ้โหสวยมาก เห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ ดอกสวยมากเลย เรามาเห็นกันชัดๆเลยเห็นไหมมันดอกเต็มเลยค่ะ เราก็ตัดดกมากค่ะ มีอยู่ต้นเดียวเดี๋ยวว่าจะขยายพันธุ์ใหม่ ตากขายได้เนี่ย เราอยู่แบบพอเพียงเนาะ ช่วงยุค โควิด นี่ดอกสวยด้วย ปลอดสารพิษด้วยเราไม่ได้ฉีดยานะแบบธรรมชาตินะดอกสวยมากค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย หอมนะคะขนาดยังไม่ได้ต้มอ่ะ ดอกเขาหอมนะดอกสดๆ เราก็ตัดโอ้โหสวย มีความสุขเล็กๆน้อยๆช่วงเช้า ยังไม่มีลูกค้ามาช่วงนี้ เราก็ดูอันนี้ก่อนเป็นออเดอร์ไปก่อนนะคะ เช้ามาก็ไม่อะไรมากมายรดน้ำต้นไม้ตื่นมาก็ทำกับข้าวแม่บ้านเนี่ยสารพัด เป็นทั้งอีแจ๋วเป็นทั้งช่าง เป็นได้หมดค่ะ มีเวลาก็ถากหญ้าด้วยนะคะเนี่ย ดูที่ดอกสวยนะคะ โอ้มีความสุขก็อยู่ใกล้ๆบ้านเลยไม่ต้องไปทำที่อื่นดอกเดี๋ยวเราจะปลูกหลายๆกระถาง ดอกหอมมากอ่ะ ดอกหอมนะคะ ขนาดยังไม่ต้มนะคะเนี่ย เก็บหมดต้นก็ว่าน่าจะ เต็มถาดเพราะดกอยู่ ต้นเดียวนะคะเนี่ย ดอกแห้งก็ใช้ได้นะดอกแห้งสวย เวลาเราไปซื้อเขาเราก็ไม่เนาะ ก็แพงอยู่แต่ว่า อันนี้เรามีเอง ได้บุญด้วย ปลูกเองด้วยปลอดสารพิษ เพราะของพวกนี้น่าจะไม่ต้องฉีดยาเนาะที่เขาปลูกกัน เราก็ไม่รู้ตรงนี้ แต่ของเราธรรมชาติ อยู่ริมรั้วค่ะ เห็นไหมเก็บโหน่าสนุกนะคะต้นหนึ่งก็มากมาย ลูกน้องยกถาดเลย นี่สวยนะคะโหดอกเหลืองอลามเลยค่ะ แล้วก็เก็บ แล้วก็เพลินนะคะ นี่ยังไม่ได้ครึ่งต้นเลย มีความสุข ยามเช้ากับธรรมชาติเสียงรถ ก็บรรยากาศดี ปลูกได้หลายอย่าง อันนี้เราก็มีมะเขือพวงขึ้นเองนะคะดูมัน บ้านนอกเรามันต้องอะไรมากมาย มาอยู่บางการก็ติดใจกลายเป็นสาวบางการค่ะ จากสาวโรงงาน มาเป็น ช่างเสริมสวยได้ไงวะ <laughs> นี่นะ โหเก็บได้แยะเรื่องดูที่กี่นาที น้องเอื้อง ดอกแห้งแล้วก็มี
4 นาที
เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไม่นี่กันใหม่ อันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะช่วงเช้าค่ะ เช้าก็เป็นนางแจ๋วก่อนทำงานเสร็จแล้วนี่ เห็นไหมคะเก็บเก๊กฮวยได้เยอะเลยค่ะเก็บได้วันละนิดแล้วเราก็ตากแห้งเดี๋ยวเวลากฐินนะเราก็มาเลี้ยง ลงทานได้สบายเห็นไหมคะเนี่ยเหน็บหูก็สวยนะคะ เหน็บหูก็สวย ทองกวาวนี่ดอกเก๊กฮวย <laughs> ก็มีมุกตลกมั่งเช้าๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะมีใหม่เราจะเก็บทุกวันแล้วก็สลับกันเนาะช่วงนี้ยุคโควิดเราก็สลับกันทำนะ เก็บทำนู่นมั่งนี่มั่งเนาะเห็นไหมคะสวยนะคะเนี่ย ทองกวาวบ้านเมืองกาญจนบุรี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบาย